สวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาชมนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับจะสังเกตเห็นคราบกรุนะครับตรงนี้เป็น กรุบางขุนพรหมนะครับคู่เก่า นะครับด้านหลังนี่ไม่ได้ ด้านหลังไม่มีรอยปั๊มนะครับเป็นลาย ก็เรียกลาย หลังเขื่อนนะครับลายหลังเขื่อนหลังด้านหลังนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันช่างทำยังไงให้เป็นอย่างนี้ได้สวยงามทีเดียว ในด้านหน้านี่ครับ ตัวคราบกรุเนี่ยครับเป็นผงบางๆคาดว่าองค์นี้น่าจะอยู่ด้านบน นะครับด้านบนสุดนะนี่ คราบเลยไม่หนามากนัก นะอันนี้เป็นพิมพ์ของวัดระฆังครับแต่ฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาชม นะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงนะครับเอาตอนนี้เอา 10x ก่อนนะครับดูว่าเห็นอะไรบ้างครับ นะครับ ก็ร่องรอยขรุขระนะครับแล้วก็ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นมวลสาร นะครับมวลสารอาจจะยังไม่ค่อยเห็น นี่ครับ เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยครับเป็นเนื้อเดียวกันแล้วคราบกรุกับเนื้อผ้านี้เป็นเนื้อเดียวกันเลย นะครับ รอยจากขอบข้างนะ อย่างที่ตามประวัติที่จนทึกก็บอกว่าใส่เอาผ้าจากวัดระฆังเนี่ยนะครับมา4 บาทเลย4 บาทไม่รู้บาทแล้วบาทละได้กี่บาทหนึ่งได้กี่องค์ไม่แน่ใจนะบาทพระ บาทหนึ่งนะประมาณน่าจะได้นะสัก500-600 องค์มาได้เปล่าหรือเกินนั้นนะไม่แน่ใจเนาะ ให้กล่องก็เรียกเรานิดเดียวกล่องนิดเดียวยังร้อยเลย นะครับพอดีผมมีโอกาสได้นับไง ครับน่าจะเกินนะครับถ้า อันหนึ่งน่าจะเกินบาทหนึ่งน่าจะเกินว่าเรามาอยู่ประมาณ400-500นะ นั่นก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่บางผมเยอะกว่านะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์สองคอเดี๋ยวเรามาลงกล้องผ่านกล้องขยายกำลังสูงชมกันครับ เห็นลักษณะเหมือนเราเข้าไปอยู่ในถ้ำอะครับแล้วมอง ขึ้นไปก็จะเห็น ลักษณะการตกผลึกอะไรต่างๆนะบนผนังถ้ำนะครับจะเห็นชัดเจนที่แล้ว ใครเคยไปเที่ยวถ้ำนะตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆถ้ำกับกาญจนบุรีอะไรเงี้ยจะมีหินงอกหินย้อยนี่ก็เริ่มแล้วนะครับนี่ก็เริ่มแล้ว <laughs> เพียงแต่ว่าอยู่บนองค์พระเท่านั้นเอง นะครับ ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นเองนะครับนี่ครับมีตั้งแต่ก็เห็นนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ส่องกล้อง เมื่อกี้ส่องกล้อง 10x เราไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะครับ พอขยายมาดูกล้อง 3,000 จะเห็นเลยว่าเนี่ยพวกเหล็กไหลเงินยวงประหลอด นะครับมวลสารแล้วความแพงซุ้มกอ นี่เหล็กไหล นะครับเนี่ยประหลอดเนี่ยนะครับ ค่อยๆดูไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเป็นลักษณะคล้าย สีดำเป็น น่าจะว่าเป็นเหล็กไหลหรือเปล่านะครับ สีน้ำตาลนี่ อันนี้เหล็กไหล อะไรเรียกอะไรดอกมะขามเหล็กไหลเพลิง เหล็กไหลเงินยวงไม่มีสีฟ้าเม็ดเล็กตัวมีเม็ดหนึ่งครับเม็ดเล็กมากนะครับเนี่ยสีเอ็กมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ครับพระแมงคุ้มกอนะครับพระแมงคุ้มกอ ดูด้านข้างครับลักษณะการตกผลึกนะฮะ นี่ครับบริเวณหน้าพักเห็นไหมครับ รอยคราบ ผุนะครับทำให้ลักษณะความ มีความไม่เรียบนะครับ ปกติด้านหน้าพระนี่จะเลี่ยมเลยนะครับ จะเกิดแอ่งเกิดเป็นรอย มันวาวเลยอันนี้ก็มีกันบางช่วงที่มันวาวไม่มีคราบผุเกาะเห็นไหมครับเขาจะมีลักษณะผิวคล้าย ละเอียดคล้ายงาช้างเลยนี่ครับเหล็กไหลไพดำเหล็กไหล ไพดำเยอะเลยนี่นะครับ ได้เรื่อยๆครับไล่ลงมานะครับตรงพระอุระ นะครับอันนี้เป็น ช่วง หัวไหล่แหละนะครับ แค่ประหลอดเต็มเลยครับนี่ข้างล่างมีหินเทา นะครับประหลอดเหล็กไหลไพดำ เหล็กไหลเงินยวงเล็กๆนะครับแยกต่างหาก พวกประหลอดนะครับ นี่เม็ดหนึ่งครับอันนี้ น่าจะเป็นพระแผงซุ้มก่อนะครับ สองเม็ดเลย อันนี้เหล็กไหลเพลิง นะครับ เดี๋ยวขยายดูตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้แบ่งแยกชัดเจนนะครับเป็นหัวเข่านะครับเป็นมันวาวด้านในมีเหมือน เหล็กไหลเงินยวงอยู่ด้วยนะครับนี่เหล็กไหลเงินยวง เนี่ยไฟดำอันนี้เหล็กไหลเจ็ดสีสีรุ้งองค์นี้ เหลือเป็นสีออกเขียว นะครับเขียวเหมือน เขียวน้อยๆเขียวสว่างนะครับ บางองค์ก็เจอเม็ดสีชมพูก็มีนะครับเป็นเหล็กไหลเจ็ดสีนะครับที่เขา แต่งเสร็จแล้วเจียในเสร็จแล้วนำมา ใส่เศษมันก็นำมาเป็นผงอีกนะครับ สมเด็จปู่ท่านไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งของแม้แต่เปลือกกล้วยก็ยังไม่ทิ้งนะครับ ถือว่าใช้ของได้ สมคุณสม สมคุณค่าทำประโยชน์สูงสุด นะครับตะไคร่ใบเสมาอย่างเงี้ยนะครับ เขาบางคนก็แกะทิ้งกันแกะไปทิ้งแกก็ ท่านก็เก็บสะสมไว้มาทำมวลสารในองค์พระสมเด็จอย่างเงี้ยครับเจดีย์ ที่หลุดร่อนแผ่นปูนที่หลุดร่อนผนังปูนที่ฉาบนะครับไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ ใบเสมาอะไรต่างๆท่านก็เก็บออกมารวบรวมมาทำเป็นผงพุทธผงพิเศษผงพุทธคุณในองค์พระ นะครับตรงนี้ประหลอดเยอะเลยนะครับนี่อันนี้ความแข็งคุณก่อแล้วก็มีเหล็กไหลไพ่ดำอยู่ข้างๆด้วยนะครับ นี่ครับนี่ก็เหล็กไหลไพ่ดำครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะชมด้านหลังครับ ด้านหลังนี่เป็นลักษณะเหมือนถ้าเขาเรียกตามภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าเรียกหลังเขื่อนทำไมถึงเรียกหลังเขื่อนเพราะว่าด้านข้างสองข้างเนี่ยจะมีร่องรอยปริแยกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการตั้งจงใจทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงกลางนี่จะเป็นแอ่งเรียบนะครับพอมาด้านขวาก็จะมามีร่องรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยแบบนี้ครับ มีทั้งสองด้านนะทั้งซ้ายและขวา อันนี้น่าจะเป็นคราบ รักหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นคราบรักนะครับคราบรักครับ ตรงนี้เยอะเลย อ๋อแสดงว่าพระองค์นี้มีการลงรักมาก่อน นะครับเดี๋ยวผงสีดำ นะครับเนี่ยเยอะเลย อยู่กับเหล็กไหลด้วย นะครับนี่เหล็กไหลแน่นอนครับเนี่ย นะครับพวกเหล็กไหล ชอบที่ชื้นอยู่แล้วครับพวกนี้ชอบที่ชื้นแฉะนั้นอยู่ใน กรุบางขุนพรหมนี่ก็ สบายเลย นะครับ หน้าร้อนก็ร้อนอบอ้าวเลยนะหน้าน้ำก็น้ำมาเต็มเลยนะครับ บางอันบางก้อนนี่ติดกันเลยเอาไม่ออกต้องใช้เอามาเข้าต้องมาต้ม ค่อยๆเคาะออกทีละชิ้นทีละชิ้นทีละองค์ผมเคยเห็นแล้วนะครับมีคนนำเสนอผมอยู่แต่ว่า ผมไม่สะดวก นะผมชอบเป็นองค์สวยๆนะครับส่วนใหญ่อยู่นั้นมันติดกันแน่นนะครับไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนติดกันเป็นก้อนก้อนก้อนเลยมันไม่ค่อยสวย นะครับก็เลยไม่ค่อยอยากได้งั้นเราเล่นสายพระประกวดแล้วก็ ชอบพระ ที่มีความสวยงาม นะครับเราจึงไม่ได้เก็บพวกแบบนั้นครับ เลยเก็บแต่แบบนี้แบบที่เราชอบ โอเคไหมครับ นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับท่านที่ติดตาม นะครับช่วยกดไลค์ Subscribe กดแชร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับจะกรุณานะครับ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ครับสวัสดีครับ